แกงหน่อไม้จ้า นี่ หน่อไม้สด หน่อไม้ต้มสด นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย ใส่เห็ด แล้วก็ปลาทูด้วยนะจ๊ะ อันนี้ปรุงรสแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผัก มีอะไรบ้าง นี่เลย นี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ฟักทอง แล้วก็สุดท้ายนะคะ ผักขะแยงค่ะ หอมมาก อร่อยแน่นอนค่ะทุกคน เดือดแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ พริกลูกโดด โอเค เดี๋ยวรอเดือดนะคะ รอให้ฟักทองสุกค่ะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ ใส่ผักขะแยงลงไปเลยจ้า นี่ ว้าว ขะแยงหอมๆ ผักขะแยงหอมมากเลย ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเยอะๆ ว้าว มาจ้ามาจ้า แกงหน่อไม้ ผักขะแยงยั่วๆ หอมๆจ้า ว้าว โอเค ปิดแก๊สเลย ว้าว สุดยอด หม้อเราก็หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ มาจ้า แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า